บริษัท HASHI LABORATORY ประเทศไทยจำกัดนะคะโดยเภสัชกรเอ็กซ์ ศรสหณัฐนะคะที่ได้ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอย่างสินค้า NRD ที่เกี่ยวกับการนอนหลับที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินจากงานประกวดนะคะ International Exhibition of Invention Geneva นะคะครั้งที่ 48 ณ นครเจนีวานะคะสมาพันธรัฐสวิสโดยล่าสุดนะคะได้มีการทำพิธีลงนามความร่วมมือ MOU ทางวิชาการกับคณะสหเวชศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.รัชนีวรรณเป็นที่ปรึกษาแนะแนวทางเชิงวิชาการและวิจัยนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิชาการในภาคส่วนของมหาวิทยาลัยและภาคส่วนเอกชน เพื่อร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้ทางนวัตกรรมสุขภาพและก็การส่งเสริมด้านวิชาการเพื่อสอดคล้องกับนโยบายในการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนของสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาตินะคะเพื่อทำให้งานวิจัยสามารถนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์ได้จริงในเชิงพาณิชย์และที่สำคัญนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนของทุกคนไปเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา
จริงๆต้องบอกว่างานวิจัยที่ร่วมกันทำกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเราทำมาประมาณเกือบเกือบปีแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ finish product เนี่ยจะออกมาประมาณเดือนมิถุนายนถึงอย่างช้าสุดกรกฎาคมปีนี้ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นข่าวดีของคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องยามะเร็งอยู่แล้วนะครับนะเกือบ10 ปีเกือบ10 กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะทรมานจากอาการผลข้างเคียงจากการรักษายาเคมีบำบัดรวมถึงการฉายแสงและการผ่าตัดและคนไข้ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นมะเร็งระยะ3หรือระยะ4ที่เรียกว่าระยะลุกลามแล้วเนี่ยส่วนใหญ่อัตราการอยู่รอดของการมีชีวิตเนี่ยสั้นมากนะครับก็คือหลักเดือนแต่ทีนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวที่ร่วมกันทำกับฮาชิกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่จะไปยืดอายุไปฟื้นฟูทำให้สุขภาพร่างกายของคนไข้เนี่ยแข็งแรงมากขึ้นต่อสู้กับตัวเซลล์มะเร็งหรือโรคมะเร็งที่อยู่ในระยะลุกลามได้ดียิ่งขึ้นครับต้องบอกว่าฟื้นฟูในระดับเซลล์เลยครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซลล์มะเร็งเนี่ยมันเหมือนกับก่อนเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นเซลล์ดีก่อนนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตของเราเนี่ยไปทำให้เซลล์เนี่ยมีการอักเสบซ้ำๆนะครับจนเซลล์ดีของเราเนี่ยกลายเป็นเซลล์มะเร็ง และมันไม่ได้อยู่แค่ที่อวัยวะจุดเริ่มต้นที่เป็นนะครับมันจะลุกลามไปที่อวัยวะอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยคือเราต้องการทำให้เซลล์ที่มันเป็นมะเร็งหรือว่า เขาเรียกว่าให้มันฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับไม่มีความแข็งแรงมากขึ้นไม่ให้มันสามารถไปโจมตีเซลล์ข้างเคียงได้นะครับอันนี้คือจุดเป้าหมายของตัวผลิตภัณฑ์เลยรวมถึงตัวผลิตภัณฑ์นะครับของทางฮาชิเนี่ยมันจะไปกระตุ้น NK cell ที่เป็น natural killer cell ที่จะเป็นตัวจัดการฆ่าเซลล์มะเร็งอยู่แล้ว ซึ่งในกลไกการ ภูมิคุ้มกันของร่างกายของคนนะครับมันจะมีตัวนี้อยู่แล้วครับโดยอาหารเสริมตัวนี้จะพุ่งเป้าไปกระตุ้นให้ NK cell เนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น สามารถจัดการและฆ่าเซลล์มะเร็งเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นครับ จริงๆของเราเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่สารสกัดก่อน ซึ่งสารสกัดเนี่ยเราเลือกมาใช้คือเป็นสารสกัดระดับโลกที่เขามีการศึกษา มี clinical study ใน human ก็คือในคน พบว่าผลลัพธ์เนี่ยมันสามารถช่วยนะครับทำให้ จำกัดหรือว่าจัดการเซลล์มะเร็งได้จริง โดยไปกระตุ้นทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายมนุษย์เนี่ยไปจัดการฆ่าเซลล์มะเร็งได้โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า ในสูตรเนี่ยเรามี clinical study รองรับอยู่แล้ว บวกกับเราได้เอามาต่อยอดนะครับจากสารสกัดทั่วโลกที่เรารวบรวมมานะครับนะฮะทำเป็น finished product แล้วมาทำการศึกษา เอามาศึกษาวิจัยต่อยอดกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในห้องแลบพบเพื่อยืนยันผลเนี่ยมันสามารถไปจัดการเซลล์มะเร็งในระดับเซลล์ในร่างกายของมนุษย์ได้จริงทำไมถึงเลือกธรรมศาสตร์ต้องบอกว่าทางธรรมศาสตร์นะครับมีความพร้อมทั้งบุคลากรเครื่องมือและก็ชื่อเสียงด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ ได้รู้จักนะครับกับทาง รองศาสตราจารย์ดร.รัชนีวรรณอุ่นแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีความรู้จักใกล้ชิดกันแล้วก็เชื่อมือกันนะครับก็เลยมาร่วมกับทางรองศาสตราจารย์ดร.รัชนีวรรณอุ่นแพทย์ครับในสูตรนี้ครับจะมี2 product ด้วยกันนะครับก็คือเป็นแบบเม็ดนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งคือแบบชงดื่มโดยในรูปแบบเม็ดนะครับมีชื่อว่าฮาชิ CCT นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยจัดการฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับฮาชิ CCR ตัวนี้มันจะเข้าไปฟื้นฟูร่างกายให้คนไข้เนี่ยฮะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเพียงเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้เขาสามารถต่อสู้กับ เซลล์มะเร็งได้จริงครับผลข้างเคียงใน2สูตรนี้คือไม่มีแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการ ทดลองในห้องแลบกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับซึ่งใกล้ๆต้องบอกว่าซึ่งใกล้จบแล้วครับนะฮะอีกประมาณไม่เกิน2เดือนครับผมผลลัพธ์ก็ออกมาแล้วฮะ ถูกต้องครับผลิตภัณฑ์นี้นะฮะช่วยเสริมการรักษานะครับสำหรับมะเร็งผู้ป่วยทุกระยะตั้งแต่ระยะ 1 2 3 แล้วก็ไประยะที่4ครับคนไม่เป็นนี่เป็นคำถามที่ดีมากนะจริงๆเนี่ย สโลแกนในการจัดการหรือว่าในการให้คำปรึกษาคนไข้ของผมนะฮะ เราไม่ต้องรอให้คนไข้ป่วยก่อนแต่เราป้องกันดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง2สูตรเนี่ยเรากินเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สูงตลอดเวลาเราต้องอย่าลืมนะครับว่าเซลล์มะเร็งนะครับเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายของเราทุกวัน ขณะที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันฮะเซลล์มะเร็งมันก็เจริญเติบโตมันเกิดขึ้นทุกๆวันและภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยไปจัดการเซลล์มะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดร่างกายเรามีภาวะเสื่อมมีการอักเสบมาก ภูมิคุ้มกันมันก็จัดการไม่ได้เซลล์มะเร็งมันก็เลยเจริญเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้ง CCT และ CCR 2 ตัวเนี่ยมันจะเข้าไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราทำงานได้ดีอยู่เสมอครับหนึ่งคือต้องบอกว่าฮาชินะครับตอนนี้มันเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในประเทศไทยจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเรานะครับไม่ได้มา เขาเรียกว่า เขาบอกมาว่าสมุนไพรตัวนี้ดีคนนั้นบอกว่าสมุนไพรตัวนั้นดีหรือที่ผ่านมาอดีตเนี่ยมีการใช้สมุนไพรตัวนี้ปรากฏพบว่ามันดีกับคนไข้มะเร็งอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ใช้ความเชื่อหรือคำบอกเล่าเหล่านั้นนะครับแต่เราเอาเป็นผลทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับโดยเฉพาะ clinical study ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับที่บุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลกเขายึดมั่นว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันเชื่อถือได้มันจับต้องได้เพราะว่ามันเป็นตัวเลขสถิตินะครับหลังจากที่ มีการทดลองแล้วเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งหรือมีเซลล์มะเร็งอยู่ร่างกายเนี่ยพอกินเข้าไปปั๊บมันสามารถไปจัดการหรือยับยั้งการแพร่กระจายหรือทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยในร่างกายมันฝ่อไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันทุกอย่างมันถูกเขาเรียกว่าสถิติตัวเลขเนี่ยมัน ทุกอย่างเนี่ยมันจะบอกด้วยจากตัวเลขที่ออกมาจากงานวิจัยครับต้องบอกว่าราคาที่เราเซตไว้นะครับตัวฮาชิ CCT กับ CCR เนี่ยเป็นราคาที่คนไทยเข้าถึงได้จับต้องได้แน่นอนครับตอนนี้ทำไปแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับผมก็ ระยะเวลานะครับไม่น่าจะเกิน2เดือนนี้ครับก็น่าจะจบแล้วครับมีการทดลองในคนนะครับที่ป่วยจริงนะครับแล้วก็มีการทดลองในห้องแลบคู่ขนานกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกว่าจริงๆอ่ะสารสกัดที่เราคัดเลือกมาใช้ครับมันมีการทดลอง clinical study จบไปแล้วนะฮะแต่เรานำสารสกัดที่ดีจากทั่วโลกเนี่ยฮะเอามารวมกันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า CCT กับ CCR ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำ ในกลุ่มคนไข้ที่ป่วยเป็นมะเร็งจริงกับในห้องทดลองนะฮะคู่ขนานกันไปครับผมสุดท้ายอยากจะ ให้ทุกคนนะครับที่กำลังเผชิญเกี่ยวกับโรค มะเร็งนะครับที่เขาเรียกว่า ไม่มีทางออกนะครับว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีแล้วก็กำลังทรมานจากภาวะโรคมะเร็งนะครับผมต้องบอกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ฮาชิ CCT และ CCR เนี่ยจะช่วยเราได้ครับนะฮะอย่างน้อยเลยนะครับมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นอาการเจ็บป่วยทรมานจาก มะเร็งนะครับจะต้องดีขึ้นนะจากผลิตภัณฑ์ฮาชิ CCT และ CCR ครับผม
ในแบรนด์ Lady Solution นะคะคือเราออกแบบสินค้าเพื่อดูแลจริงๆตั้งใจเลยดูแลสำหรับผู้หญิงวัย 40 อัพนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าด้วยการทำงานด้วยภาวะความเครียดด้วยหลายๆอย่างที่เราต้องดูแลค่ะเลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยจริงๆ 30 ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มมีความเสื่อมแล้วเริ่มมีความแก่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเกลียดที่สุดก็คือความแก่ถูกไหมคะแต่ดังนั้นเนี่ยการดูแลนอกจากการปรับพฤติกรรมแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีจริงๆจะสามารถช่วยชะลอการแก่ได้จริงในทุกๆมิติเลยค่ะทั้งในด้านของฮอร์โมนเองทั้งในด้านของรูปลักษณ์หน้าตาภาพลักษณ์หรือรวมถึงเส้นผมที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ จริงๆตั้งใจสำหรับเฉพาะผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะเจาะจงเลยเพราะว่า สารสกัดทุกอย่างเนี่ยเราคัดสรรว่าดีและปลอดภัยสำหรับผู้หญิง ดีและปลอดภัยสำหรับผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ตัวหลักเลยจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลกลุ่มผู้หญิงวัย 40 อัพที่ฮอร์โมนลดลงนะคะ คือผู้หญิงเนี่ยพออายุ 40 อัพปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนจะลดลงประมาณ 20-25% แล้วมันส่งผลต่อหลาย ๆ อย่าง อาจจะเริ่มแรกจากอาการนอนไม่หลับเลยนะคะ จะหลับยากหลับไม่สนิทตื่นกลางดึกตื่นแล้วนอนต่อไม่ได้ บางคนมีอาการร้อนวูบวาบมีอาการเหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะ บางคนมีภาวะ ที่เรียกว่าทำให้ครอบครัวร้าวฉานเลย มันเป็นภาวะสภาวะภายในร่างกายนะคะ รวมถึงอารมณ์วีนเหวี่ยงหดหู่ซึมเศร้าพวกนี้ค่ะ ผิวแห้งบางคนรู้สึกเหมือนมีตัวแมลงมาไต่อะไรแบบนี้ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากความพร่องของฮอร์โมน แต่เมื่อเราอะค่ะคืนสมดุลให้กับร่างกายนะคะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องไม่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งมดลูก เพราะว่าพอพูดถึงฮอร์โมนอะเราจะรู้เลยว่ามันเสี่ยงมากนะ ที่คุณจะไปเข้าใกล้มะเร็งเต้านมหรือมะเร็งมดลูกซึ่งมันไม่คุ้มกันเลย ที่เราจะกลายเป็นว่าเรามาลดความรำคาญทางกาย แต่กลายเป็นว่าเราดันมีโรคร้ายในอนาคตนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญตรงนี้เป็นจุดแรกในการคัดเลือกสารสกัด สารสกัดของเราเนี่ยคือปลอดภัยมีการใช้มายาวนานมากกว่า 10 ปี 17 ประเทศทั่วโลกได้รับรางวัลที่เรียกว่าเป็นระดับโนเบลของเกาหลีเลย เพราะว่า มีเฉพาะแค่ฮุนไดซัมซุง LG เท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้ เราคัดเลือกสารสกัดนั้นมาใส่ในผลิตภัณฑ์ แล้วพอมาใส่ในผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยนะคะตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวไวทองหรือ e s s e l a Pro M4X ของเราอะค่ะ เราเรียกว่าได้ไปประกวดที่งาน Invention Geneva ซึ่งบอกว่าเวทีนี้ไม่ได้เป็นเวที Marketing แต่เป็นเวทีที่นักวิจัยทั่วโลก คาดหวังรางวัลจากที่นี่ เพราะมันเป็นเวทีที่เรียกว่ามีการรองรับทาง วิชาการสูงมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับรางวัลเหรียญเงินในปี 2522 ค่ะ แล้วก็เป็นการต่อยอดมาจนถึงผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดก็คือผลิตภัณฑ์เส้นผมนะคะ แต่ตัวผลิตภัณฑ์เส้นผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราด้วยความที่ว่าเราดูผลิตภัณฑ์ในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์เส้นผม แล้วก็เน้นเฉพาะสำหรับคุณผู้ชาย เพราะว่าเขาจะไปเน้นที่การยับยั้งฮอร์โมนนะคะ แต่ว่าตัวนั้นจะใช้ไม่ได้ผลสำหรับผู้หญิงนะคะ ทีนี้เราก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิง เพราะว่าผมกับผู้หญิงเนี่ย คือมันเป็นหลังคา มันเป็นอะไรที่แบบมันอยู่บนศีรษะของเราเนาะนะคะ แล้วก็ทางเลือกอ่ะมันก็จะมีเราไม่ว่าเราจะไปเขาเรียกว่าเราจะไปปลูกผมหรือจะไปอะไรเนี่ย มันไม่สามารถที่จะแบบคือรู้สึกว่ามันจะต้องมีช่วงน่าเกลียดอ่ะ <laughs> แล้วเราก็รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ผลิตภัณฑ์ที่ไปช่วยบำรุงฟื้นฟูจากภายใน เรียกว่ามันไปปรับเขาเรียกว่ามันไปปรับ micro environment คือความเครียดทำให้ผมร่วง ความเครียดทำให้ผมหงอก ความเครียดทำให้ผมเสียได้จริง แล้วเรายังไดอีก เรายังดัด เรายังสระ เรายังย้อม พวกนี้ค่ะ มันทำให้เกิดอนุมูลอิสระในบริเวณเส้นผมเนี่ยเยอะนะคะ แต่ตัวนี้มันไปขจัดนะคะ อนุมูลอิสระปรับให้มันพร้อมกับการงอกของเส้นผม แล้วเรายังใช้สารสกัดที่ ของ มหาวิทยาลัยเนเปิลนะคะ ประเทศอิตาลี ที่มีงานวิจัยมากกว่า 500 ฉบับ มี clinical study นะคะนำมาใส่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ไปยืดอายุเขาเรียกว่ายืดระยะการเจริญเติบโตของเส้นผมที่ตัวตั้งต้นเลย ดังนั้นตัวนี้เลยใช้ได้ผลทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วย เพราะสารสกัดหลักเนี่ยเราใช้สารสกัดจากอิตาลี แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าอิตาลีอะค่ะเป็นประเทศที่ติดอันดับหัวล้านมากที่สุด top 3 ของโลกนี้เลย และสารสกัดตัวนี้แพร่หลายใช้กันแบบยาวนานนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเราเอามาใส่ในผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็เป็น co-branding แบรนด์เดียวในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ แล้วใส่เต็ม effective dose ด้วยค่ะ สร้างผมใหม่ด้วยค่ะ ลดการหลุดร่วงสร้างผมใหม่ด้วยนะคะ ก็ในอันเดียวกันไม่ว่าจะผมร่วงจริงๆ ผมร่วงจากฮอร์โมนนะคะ ผมร่วง ด้วยวัยอายุนะคะ 40 up ผมร่วงวัยทอง ผมร่วงจากการดัดสระ ยืดย้อมนะคะ หรือผมร่วงจากโรคต่างๆ บางทีเนี่ยเรามีการใช้ยาผมร่วง เราผมร่วงจากโรคต่างๆ ตัวนี้เนี่ย มันพิเศษถึงขนาดที่ว่าเรา มันมีงานวิจัยว่าสารสกัดตัวนี้ค่ะ แม้กระทั่งคนที่ใช้เคมีบำบัดอ่ะเราก็จะเห็นว่าคนที่ใช้เคมีบำบัดผมร่วงใช่ไหมคะ ผมถูกทำลายด้วยเคมีบำบัดขนาดนั้น เส้นผมขึ้นได้อะค่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากในการเลือกสารสกัดตัวนั้นมาใส่นะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่เราเองเนี่ยพอทำเป็นสูตรแล้วเราก็มีการวิจัยในระดับเซลล์นะคะ เส้นผมเลยกับธรรมศาสตร์แล้วผลวิจัยออกมาดีมากค่ะ โอเคเลยเรียบร้อยแล้ว ถ้าผมร่วงนะคะ หยุดการหลุดร่วงเนี่ยจะสังเกตแล้วแต่คนนะคะ แต่ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้เริ่มเห็นแล้วว่าผมไม่หลุดร่วง แต่ว่าเรื่องของการผมงอกเนี่ยมันจะขึ้นกับแต่ละบุคคล เพราะว่ามันจะต้องไปขจัด ถ้าคุณมีความเครียด คุณพักผ่อนไม่พอหรืออะไรก็ตาม มันต้องไปขจัดอนุมูลอิสระบริเวณนี้แล้วใช้เวลา แล้วผมเวลามันงอกค่ะ มันงอกจากข้างใน คือมันอาจจะงอกแล้วแต่มันยังไม่แทงออกมา ดังนั้นใช้เวลานิดนึง เรื่องผมงอกใช้เวลา 2-3 เดือนนะคะ ตามงานวิจัยเนี่ยเราใส่สารสกัดตามงานวิจัยเลยทาน 2 เม็ดเป็นเวลา 2 เดือน หลังจากนั้นวันละ 1 เม็ด ครอบคลุมเรื่องแก้ปัญหาเส้นผมทุกเพศทุกวัยค่ะ คือจริงๆสินค้าเราอะค่ะเป็นสินค้าที่ดีทั้งในเรื่องของการที่ถ้าเรามาเรียกว่ามีการเซ็น MOU ร่วมกับทางธรรมศาสตร์ หรือว่าในการส่งประกวดเนี่ยวัตถุประสงค์หลักจริงๆอะค่ะเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาได้เรียกว่า มีข้อมูลหรือหลักฐานในการตัดสินใจมากขึ้นในการเลือกว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่มันปลอดภัยจริงๆ แล้วมันดีแล้วมันได้ผลจริงๆ แต่พอเมื่อเขาได้เลือกครั้งแรกไปแล้วอะค่ะพันมาเชื่อเลยว่าสินค้าตัวนี้มันจะทำให้ผลลัพธ์ของมันน่ะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำอย่างแน่นอน เพราะในเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยเรามั่นใจมากก่อนที่เราจะลงสู่ตลาดอยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะสินค้าตัวผมนะคะ ชื่อสินค้า Alosol นะคะ สามารถ search เข้าไปได้นะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็จะมีตัวแทนจำหน่ายนะคะจำหน่ายเราก็สามารถสั่งซื้อได้เลยทุกร้านก็คือราคาเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ แล้วก็รายละเอียดของผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ TikTok รวมไปถึง YouTube นะคะเภสัชกร X ได้เลยนะคะ